สวัสดีค่ะมาปลูกต้นไม้กันนะคะ เป็นต้นเพชรน้ำหนึ่งเมื่อปีที่แล้วอะค่ะปลูกไว้แล้วเขาออกหน่อมานี่เราจะแยกหน่อปลูกนะคะ แยกหน่อมาแล้วนะคะต้องมีราก สองต้นค่ะวันนี้จะลงสองต้น อันนี้นะคะ มีรากมาด้วย ทั้งสองต้น มาจากต้นนี้ค่ะ เราแยกมาจากต้นใหญ่ต้นนี้นะคะที่เมื่อปีที่แล้วปลูกแล้วก็เขาออกหน่อมีหน่ออีกนะคะแต่พอดีเรามีกระถางอยู่สองกระถางนะคะเราก็เลย เนี่ยหน่อขึ้นมาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลง เนื่องจากวันนี้เป็นวันตรุษจีนเป็นวันพระด้วยนะคะก็เลยอยากจะปลูกต้นไม้อะค่ะ มีกระถางแล้วมีดินใส่ไว้แล้วนะคะ เราก็แค่เอาต้น ที่เราแยกหน่อออกมามีรากเนี่ยค่ะ ฝังลงไปในดินที่เรา เตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้แล้วก็คือกระถางนี้มันเป็นกระถาง เก่าที่ปลูกต้นไม้เก่าแล้วมันตายไปอะค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นดาวเรืองหรืออะไรที่ตายไปอะตายไปแล้วแล้วเราก็เอามาเปลี่ยน ลงเพชรน้ำหนึ่ง ที่แยกหน่อมานะคะ นี่เสร็จแล้วหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำสักหน่อย อันนี้อีกต้นหนึ่ง อุ้ย ค่ะเหมือนกันนะคะ ก็ ขุดดินลงไปสักค่อนๆกระถางนะคะ แล้วก็ฝังเขาลงไป ฝังเขาลงไปในดินนะคะ กดให้แน่นนิดนึง ที่เราต้องแยกเพราะว่าเขาอยู่ในกระถาง เก่าแล้วก็ถางมันเล็กแล้วเขาต้องโตอีกนะคะ เขาต้องโตอีกเราก็ไม่อยากให้เขาแย่งอาหารกันนี่ก็รดน้ำนะคะ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เอง ได้ต้นไม้อีก2ต้นวันนี้นะคะวันนี้วันพระกับวันตรุษจีน ก็ปลูก2ต้น ขอให้มีความสุขในวันตรุษจีนนะคะมีเงินใช้นะคะ เยอะๆค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ บ๊ายบายค่ะ